กราบสวัสดี FC ครับ FC บ่าวบนทุกคนนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนี้เนาะคลิปนี้บ่าวบนกำลังจะทำการเขี่ยปรับดินที่เขานำมาเท เดี๋ยวจะโชว์การเอาเสาไฟฟ้ามาลูบนะครับ เพื่อให้มันเรียบ ว่ามีการทำยังไงนะมาดูกันไปพร้อมกันช้าๆเลยนะครับ เนี่ยบ่าวบนกำลังเขี่ยปรับก่อนนะครับ ปรับให้ดินมันฟูๆไว้ให้ระดับมันแลสูงกว่า ที่เราต้องการนะ สมมติว่าเราจะต้องการ ให้มันเท่ากับถนนเราก็ให้มันสูง กว่าถนนนิดนึงอ้าวงงไหมครับ ก็คือเราปรับให้มันฟูๆไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ ค่อยเอาเสาไฟฟ้ามาลูบอีกทีนึงนะ เนี่ยตรงไหนมันนูนๆนะครับ ดู มันเกินๆเราก็ใช้ฟันขูดๆให้มันเป็น คร่าวๆระดับไล่ๆกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะนำเสาไฟฟ้ามาลูบอีกทีนึง เพื่อให้มันเรียบอย่างที่บอกครับ นะเป็นการพลิกแพลงหน้างานนะทำไมต้อง สอนลักษณะนี้ก็คือ เรา ทำงานกับฝนกับฟ้านะ เห็นไหม ฟ้าอึมครึมอยู่นะเพื่อนๆ ทำท่าจะตกเนี่ย ถ้าเกิดเราเอ้ยลูบไว้นิดเดียว รอรถเกรดมาเชฟมาลูบมันก็ช้าใช่ไหมเผลอๆเขาอาจจะมาไม่ทันฝนนะ เราเขี่ยเสร็จเราปรับเสร็จเราจัดการเลยครับนำเสาไฟฟ้ามาลูบเลย มา ดูกันไปครับ เดี๋ยวบ่าวบนจะเอาเสาไฟฟ้ามา นอนลงแล้วก็ทำการลูบนะ แต่ก่อนก็ต้องปรับให้มัน คร่าวๆนะครับไม่งั้นมันหนาเกินไปเราก็จะลูบลำบาก เราจะใช้เสาไฟฟ้าในการลูบลำบากนะครับมาดูไปเรื่อยๆครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็จะไปเอาเสาไฟฟ้ามาครับเสาไฟฟ้าวางอยู่นู่นครับไกลๆนะเป็นเสาไฟฟ้าเก่านะครับที่ การไฟฟ้าเขาไม่สามารถถอดไปได้เขาก็หักครึ่งนะเขาหักเสาไว้ พอมันหักไว้ใช่ไหมบ่าวบนขุดไปเจอบ่าวบนก็รื้อขึ้นมาครับ ไม่ได้เอาของใหม่เขามาใช้นะ เป็นของที่เขาน่าจะทิ้งแล้วนะเพราะว่ามันหักครึ่งแล้วอ่ะ ถ้าเขาจะเอาเขาคงจะถอนขึ้นให้สภาพดีๆแล้วใช่ไหม อันนี้ เป็นเสาที่สภาพไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาเสาไฟฟ้ามาลูบกันมา ไปเอาเสาไฟฟ้าก่อนเพื่อน ไม่รู้รถบดจะเข้าบดก่อนบ่าวบนหรือเปล่านะครับ ถ้ารถบดเข้าก่อนนี่คือจบเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้โชว์เลยนะรถบดอยู่ข้างหลังเนี่ยจอดจออยู่ครับ จอดจอรอบ่าวบนลูบอยู่ นะรอบดเพราะว่าฝนมันทำท่าจะตกนะ ฝนมันทำท่าจะตกก็เลยต้องเร่งงานหน่อยครับ บางคนบอกเอาเสาไฟฟ้าเขามาใช้ มันอันตรายอาจจะเสี่ คุกได้นะ เพราะว่า อ่ะนี่ก็อธิบายให้ฟังนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเสาที่เขาหักไว้นะครับ เสาที่เขาไม่ใช้แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะนำ มาใช้เกิดประโยชน์ครับ ไป ก็ระวังรถระวังเรือด้วยนะครับ เราจะสวิงก็ มันยังไม่เรียบเลยไอ้หนูอย่าเพิ่งบดนะครับรถบดเขาก็ขยันนะเขาอยากจะบดแต่มันไม่เรียบนะมันจะกระเดิงกระด่างนะครับ มันจะทำให้ อะไรอะเกิด ความไม่เสมอแล้วก็ต้อง อะไร น้ำขังอีกนะครับ มาดูกันครับว่ามีแนวทางการทำงานยังไง กับเสาไฟฟ้านำมารูปอย่างนี้ นอนลงเลยครับ นอนลงนะ ถ้าเกิดเราห่วงที่ว่าอะไรนะ ไอตัวเดินจะเสียหายเราก็ใช้การดึงล้างเอาแบบนี้นะเพื่อนๆดึงล้างเอาแบบนี้ครับแล้วก็ถอยไปสักพักหนึ่งแล้วก็ถอย ถอยปุ๊บถอย นะไอคลิปนั้นบ่าววนใช้การเดินนะเดินมันก็ไม่แพ้แรงเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามัน ไม่ได้หนาอะไรมากมายครับเนี่ยเราก็ถอยมาแล้วเราก็ ใช้การโน้มบูมดึงเอามาแบบนี้นะครับ ถ้ามันทำท่ายุบมากๆเราก็ไม่ต้องกดนะครับ ถ้ามันนูนมากเราก็กด ใช้แรงบุกี้กดลงนะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ย เลี้ยงมาเบาๆแบบนี้ครับ มันล้นนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ใช้การเดินแท็กดีกว่านะครับ เดินแท็กมันจะง่ายและก็ออกมาเรียบกว่า เดินแท็กเลยครับ ถอยหน่อย ฟูๆนี้ไม่เป็นไรครับ มันแรงเหลือๆอยู่แล้วกับแมคโครนะครับ ถ้ามันหนักมากๆ เราก็ใช้การโน้มบูมเอา แบบนี้ครับ ลากมาในส่วนที่มันต่ำนะเพื่อนเนี่ยส่วนนี้ยังไม่ได้เสริมดินนะครับ มันแลต่ำๆนะ แล้วก็เหลือก็พลิกแบบนี้ครับ นะเห็นไหม แล้วก็ใช้บุกี้แต่งอีกสักหน่อยนึง ให้มันเรียบนะ เพราะว่ารถเกรดอยู่ไหนไม่รู้ครับ รอไม่ได้นะฝนก็จะตกฝนก็จะมาครับ ทำให้ทุกคนเห็นแล้วก็ ตักไปอีกครั้งหนึ่ง ตักยากหน่อยครับ ใจเย็นนิดนึง เอาขึ้นไหมเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บมาเข้าแล้วครับมารูปอีกทีนึงแล้วก็ให้รถบดนะครับ เป็นการทำงานแบบ วิชามารวิชาโจร <laughs> วิชามารนะครับ การ ทำแบบนี้มันก็ช่วยให้เร็วนะ เป็นคลิปสั้นที่บ่าววนทำลงไปก็ทุกคนคงจะได้เห็นอยู่แล้วนะ ตรงนี้เป็นคลิป ทำไปอธิบายไปนะถ้าเกิด ถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบนนะครับ กับการทำงานแบบนี้ การทำงานแบบ ใช้หัวสมองนะพลิกแปลงในการ ใช้สิ่งต่างๆรอบตัวนำมา ทำนะครับหลายหลายคอมเมนต์ก็ให้การตอบรับชื่นชอบ เห็นว่ามันแปลกดีแต่บางคนก็เอ้ยของมันเขาทำกันมาเป็นพันปีร้อยปี10 ปีแล้วนะเขาทำกันมาแต่ชาติที่แล้วนะก็เคยเห็นแล้วก็ผ่านไปครับให้คนที่เขายังไม่เคยเห็นดูนะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับกับการใช้เสาเข็มเสาเข็มไม่ใช่เสาเข็มเสาไฟฟ้าเก่านะครับนำมาลูบให้มันเรียบ นะเพื่อทำการบดอัดออกมาให้มันสวยครับขออนุญาตจบคลิปครับพี่น้อง